ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ AppDisqus นะฮะวันนี้เราก็พาเที่ยวนะครับที่กรุง
ที่สวนรถไฟ
กรุงเทพนะฮะ
อ่า
ก็ตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเทรนด์
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ก็สวนรถไฟเดี๋ยวนี้เป็นถิ่นล่าสัตว์ที่นิยมมากๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเรามาหาตัวอะไรนะคุณโล
ฮิโตคังเงะครับ
ฮิโตคังเงะคืออะไรนะครับ
ซึ่งคือไอตัวมังกร
อืม
มังกรหรือไดโนเสาร์
ปรากฏตัวที่นี่
<laughs> ใช่ไอตัวหางหางไฟนะครับ
ครับ ครับก็เป็นมังกรกึ่งไดโนเสาร์นะฮะ
ใช่แล้ว อืม
ก็แน่นอนครับ Pokemon Go นะฮะก็ตอนนี้ก็นิยมกันมากเลยจะเห็นว่ามากันเยอะแยะ
ใช่ครับ
ผมว่าอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่
แต่มีเป้าหมายคือเขาบอกที่นี่มีกี่ตัวนะ
ก็ถ้าปั่นรอบหนึ่งรอบหนึ่งก็จะได้ประมาณสามหรือสี่ตัว
อืม นั่นคือถ้าเกิดเรากำหนดเวลาไว้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ใช่อ่าอันนี้ก็เป็นจุดแรกที่เราจะเจอบ่อยมากที่สุดนะครับคือบริเวณตรงสวนผีเสื้อนะครับถ้าเราสังเกตดีๆคนจะออกันเต็มนะครับช่วงที่มันปรากฏมาแต่ตอนนี้มันยังไม่มาจุดนี้
ครับ
อ่าแล้วก็
อันนี้หมายถึงตัวไอ้ที่ตัวคังเงะใช่ไหมฮะ
ครับที่โตคางเงี้ยเก็บบอลไว้รอสำหรับตัวนี้อย่างเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับ <laughs> ไปไปจุดต่อไป
แต่ว่าเมื่อกี้ที่เราผ่านมามีตัวดีๆเยอะเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับที่มันจะโผล่มาก็คือเลยสวนผีเสื้อมานิดหน่อย
อืม อืม
แค่ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับแผนที่ถ้าเอาจริงๆจังก็คือดูในตัวแอปนะครับจะอยู่บริเวณนี้แหละ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับก็คือตัวโค้งเห็นไหม
มันจะโผล่มา อือฮึ
เห็นอยู่นะโอเคก็ตรงนี้นะฮะจะถือว่าเป็นสองจุดติดกันนะครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้เจอตัวดีๆเยอะนะ
ครับผม ใช่ อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นดราก้อนไนท์ร่างแรกนะครับมีเจอกิราดอสร่างแรกด้วยนะฮะซึ่งหายากมากนะไอ้ปลาท่าดินเนี่ยนะ
ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นจุดที่สามนะครับที่เราจะเจอบ่อยๆสังเกตดีๆทางโน้นจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วก็จะมีคนจอดจับกันแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ก็มีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาแล้ว
ใช่พาบัดดี้มาเดินได้
นะ เออเราเอา POKEMON มาเดินกับเราได้ซึ่งถ้าเกิดขับมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์บางทีความเร็วเกิน
ใช่ใช่ครับ
ต้องจักรยานอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่า spin มากนะฮะเพราะบางคนมานี่ก็ขับร้อยยี่สิบนะฮะก็ถือว่า
อืม
POKEMON ไม่ได้
<laughs> จับไม่ได้นะ
ไม่ได้นะฮะต้องต่ำกว่าเท่าไหร่คุณโร
ต่ำกว่ายี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะนะครับพวกขา spin นี่อย่าเร็วนะฮะ
ซ้ายมือเลนจักรยานนะครับ มาจอดกีดขวางนะครับ เราใช้ถนนร่วมกันนะครับ
พี่พี่ครับไอ้บัดช่วงนี้มีคนมาเล่น POKEMON เยอะไหม
เยอะเยอะครับเยอะ
เทียบกับช่วงออกกำลังกายปกติแล้วครับหรือว่าเยอะขึ้น
ไม่เดี๋ยวนี้รู้สึกเพิ่มขึ้นเยอะนะ
อืม
ไอ้คนผู้ใช้บริการส่วนมากเออ
อืม
จะเพิ่มขึ้นคือ POKEMON อ่ะเขาบอกว่า
อ๋อ
เขาบอกว่าไอ้จุดเนี้ยเขาบอกว่าตัวหายากเยอะ
อืม แต่ว่าสร้าง หาพวกพี่ไหมเพิ่มงานไหม
ณเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ใช่
มาก
โอ้
มากเพราะว่าปกติเขาจะปั่น ปั่นจักรยานเนี่ยอันตรายมากๆคือปั่นจักรยาน
ครับ
ขับมือเดียว
อืม
มือหนึ่งคือถือโทรศัพท์
ใช่ครับใช่
นึกออกปะแต่นี้เขาเจอตัวปุ๊บเนี่ยบางทีเขาก็จอด
ครับ อืม
นึกอยากจอดเขาก็จอดเลยเนี่ยคันข้างหลังอะ
ครับ
นึกออกปะ เออถามว่า
ใช่
งานเพิ่มขึ้นไหมอ่า
อืม
บางครั้งทางเราก็โดนร้องเรียนเหมือนกันแต่ทางเราก็พยายามจะ
อืม
จะคอยประกาศคอยประกาศแต่บางครั้งบางทีคนก็
ครับ อืม
มากลุ่มหนึ่งกลับกลุ่มหนึ่งมากลุ่มหนึ่งคือเวียนเวียนเวียนอยู่เนี่ย
ครับ เวียนทั้งวันอืม ก็เป็นมารยาทนะครับ ก็คือหนึ่งอ่าไม่จอดกระทันหันสองจอดไหลทาง
ใช
ไม่ไม่กีดขวางเพื่อนๆนะครับ
่
คนที่ออกตั้งใจมาออกกำลังกายก็เยอะ
ใช่ใช่
See the magical circle tattooed on my ankle. I only need to touch it when he beats me down. Trade on me, my power's amazing. There's a mystical drawing somewhere in my notebook. Something about love, something higher than you. Don't even think I'll tell you my secrets.
ตอนนี้ก็ปั่นไปประมาณสามสิบรอบ สามสี่รอบ <laughs> นะครับ
ไม่ใช่สามสิบรอบใช่ไหมฮะ
ก็ สามสี่รอบครับ ก็ได้ประมาณสิบตัวนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็มาจบที่ สวนผีเสื้อนะครับ จะเห็นว่า แม้เราไม่มีแอปช่วยเราก็ดูคนได้ จะเห็นว่าคนจอดแถวเรียงต่อกันเลยครับ ก็คือเพื่อมาจับไอ้ตัวนี้อ่าลักษณะนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นการแนะนำนะครับพี่นุ๊กอ่า เผื่อเพื่อนๆอยากมาเที่ยวที่สวนรถไฟได้ออกกำลังกายด้วยจับ POKEMON ไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าผ่อนคลายพา
ไม่ผ่อนคลายนะครับเมื่อย
<laughs> พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ
<laughs> อืม
พาครอบครัวเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ
แต่มีปัญหาจริงๆนะฝากไว้นิดนึง
ก็ อืม
คือบางทีพอเห็นปุ๊บก็รีบแวะจับใช่ไหมฮะ
อืม
สุดท้ายก็หลายคนก็จอดในเลนจักรยานนะเราเองก็เผลอๆหลายทีอยู่เหมือนกันนะฮะก็ต้องพยายามรู้ตัวเองอยู่นะ นะครับ
อ่าลักษณะนี้นะครับ ก็รอบหนึ่งประมาณสองกิโลครึ่ง นะครับ ได้รอบประมาณ สามสี่ ตัว ยังไงเพื่อนๆก็มาเล่นก็ได้ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอ่าแนะนำสำหรับคนที่อยากมาเล่น POKEMON ที่สวนรถไฟอ่าขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ